สาธุบรรยากาศเช้านี้ ที่ ธรรมสถาน นกคุ้ม หรือธรรมสถาน พัชรลักษณ์ อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ชีวิตที่อยู่ในนี้ ทาโร่ หนึ่งชีวิตที่อยู่กับเราที่นี่ เขาก็ได้วิ่ง รอบๆในเขตบริเวณบ้าน สะดวกสบายเลยไม่ต้องระแวง ว่าจะมี ศัตรูคู่อาฆาต บรรยากาศวันนี้ช่วงเช้า ให้ลูกได้เห็น บรรยากาศรวมๆเมื่อคืนฝนตก ฝนตกหนักทีเดียวชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝน เทพเทวดาพรมน้ำมนต์ลงมา อนุโมทนาบุญ ให้กับแม่ ที่ ได้มา เจริญภาวนา อยู่ตรงนี้ วันนี้แม่ค่อยทุเลาลงแล้ว ก็จะแนะนำสถานที่ให้ลูกๆชม รอบๆนี้ก็มีบ้าน ประชาชนราษฎร รั้วรอบขอบชิด ก็เป็นสถานที่ปลอดภัยข้างหน้าก็เป็นร้านขายของชำ ก็สะดวกสบาย ที่นี่เป็นซอยเล็กๆหน้าบ้าน ถ้าออกจากซอยไปก็จะเป็นถนนใหญ่ซูเปอร์ นะ มีสถานีรถไฟ นะใกล้สถานีรถไฟด้วย ลูกคนไหนที่ปรารถนา จะมาปลีกวิเวก มานั่งสมาธิเดินจงกรมภาวนาอยู่กับแม่ก็เชิญจ้า พื้นบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นโล่งๆ เพราะว่าเจ้าของก็เอา อุปกรณ์อะไรออกไปก็เหลือแต่โล่งๆ สบายตาสบายใจไม่มีอะไร แล้วก็มาถึงเราก็จะหา พัดลมด้วยมีมีห้องแอร์ที่ข้างหน้านี่เป็นห้องแอร์ แต่เราก็ยังไม่ใช้ เพราะว่า ต้องเช็คระบบก่อน จะต้องล้างก่อน เพราะว่า เราทิ้งไว้นานนี้เราก็กลัวว่าเป็นฝุ่น ก็ใช้พัดลมไปก่อน เราได้ซื้อพัดลมมาใช้ แล้วเราก็จะหาตู้เย็นเล็กๆมาสักเครื่องหนึ่ง จะให้พี่วินัยพี่แอลหามาให้ ก็ ลูกๆที่ ชมอยู่ฟังอยู่ก็สบายใจได้ ก็มีบางส่วนลูกบางรูปบางนามก็ให้ปัจจัยแม่มา เพื่อที่จะนำมาซื้ออะไรที่มันขาดแคลนที่แม่ต้องการใช้ตรงนี้ สิ่งสำคัญก็คือ พัดลมตู้เย็นตรงนี้ละค่ะเอามาให้แม่ปุ๋ย ซื้อผักสด ซื้ออาหารสดมาไว้ นะเวลาเราทำปรุงอาหาร เราก็กินง่ายๆนะคะกินง่ายๆเป็นข้าวต้มช่วงเช้า ก็มีกุนเชียงที่ มาริสาส่งให้ มีน้ำพริก มีหมูหยองหมูเส้นหมูแผ่น ที่ให้แม่มา เช้ามาเราก็ดื่มเครื่องดื่มเครื่องชง ที่ลูกให้มา แม่สุกรีนะคะให้เครื่องดื่มเครื่องชงแม่มา น้องเทนสุทธิศักดิ์ แล้วก็หลายรูปหลายนามที่ส่ง วัตถุปัจจัยอะไรมาเราก็ อนุโมทนาบุญ กับลูกๆทุกรูปทุกนามด้วย เราจะใช้ตรงนี้แบบสมถะมากๆเลย จะมีไม่มี อะไรที่ทำให้ฟุ่มเฟือยนะคะ เราจะอยู่แบบสมถะ วิเวกอยู่ในความสงบ ให้สมกับเจ้าของเขาปรารถนา ใช้ตรงนี้เป็นสถานธรรม ที่ปฏิบัติธรรม ลูกๆคนไหนที่จะมา สามารถจะมาได้ ขึ้นรถไฟมาลงที่สถานีรถไฟ ก็แจ้งมาได้ เราก็จะให้คนไปรับ มีแม่รุ่งสุริสุรี และน้องนกคุ้ม ที่ดูแลบ้านหลังนี้อยู่ แล้วก็ เจ้าของคือ สามเณรีพา ท่านไปบวชอยู่ที่วัด ที่อำเภอจอมทอง นั้นท่านก็ปรารถนาที่จะ สละ ความสุขส่วนตัวไปฝึกหัดขัดเกลา เข้าสู่ความเป็นภิกษุณี เป็นผู้ที่มีน้ำใจงดงาม ที่อนุญาตให้พวกเรา มาใช้สถานที่ตรงนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญแล้วเราก็อุทิศ ผล อานิสงส์ในการทานบารมีครั้งนี้ให้บรรพบุรุษ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ของสามเณร สามเณรีพาหรือเณรพา และก็ทุกรูปทุกนามที่มีส่วนเกี่ยวแม่รุ่งสุรี นะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อันนี้คือ <coughs> ดอกเล็บมือนาง <coughs> แม่เสียงเสียแล้ว อาการแม่ยังไม่ดีขึ้น <coughs> แต่ก็อยากจะทำคลิปให้ลูกๆ ก็แนะนำสถานที่ไปก่อนวันนี้ อันนี้อยู่กลางลานบ้านเลยนะคะ ลานธรรมสถานตรงนี้เลยอยู่กลาง เดี๋ยวมีโอกาสแม่จะทำ <coughs> ร้าน เสียงแม่เสียแล้วลูก จะทำร้านให้เขาเพราะเขาลากดินอยู่เลย เสียดาย <coughs> นี่นะคะ ดอกเล็บมือนาง สวยมาก เมื่อคืนตกฝนตกใส่ เรารดน้ำทุกวันแต่ก็ไม่ ไม่สู้น้ำฝนนะคะ น้ำฝนนี่ จะมีคุณประโยชน์ต่อเขามากมาย จะให้เขาหงาย ถ่ายรูปจะได้สวย นี่นะคะ เขาเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ สวยมากเลย ดอกเล็บมือนาง ให้ลูกเห็นของสวยๆอยู่หน้าบ้านแม่ เมื่อคืนก็หลับดีกันค่ะ ฝนตก นำของสวยๆสบายๆมาฝากลูกนะคะ เรามีต้นเพกาด้วย ยอดเขาลวกกับน้ำพริกอร่อย เมื่อวานแม่ไม่สบาย แม่ก็อยากจะกิน ยอดเพกา ให้แม่ชีปุ๋ยต้มให้ นี่เราจะหงายขึ้น เพราะว่ามีหลายช่อ นี่เป็นดินเลยนะคะ เสียดาย เขาโดนดิน ต้องให้เขามีร้าน มีร้านแล้วจึงจะ นี้ อืม ที่นี่สงบวิเวกจริงๆค่ะ ใครที่ปรารถนาจะมาเดินจงกรมนั่งสมาธิปฏิบัติ ใครอยากจะเข้าคอร์สก็ใกล้นะคะ ใกล้จังหวัดลำพูน แม่สมัครพาเข้าคอร์สได้ค่ะ ก็จะมี น้องไก่เยอะแยะเช้ามาก็มากินพวกแมลงนะคะ อันนี้เป็นต้นเข็มที่เขาปลูกไว้ เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะ เพราะฝนตกใส่ มีความสุขค่ะ มีความสงบสันติมากมายเลย ที่แม่มาอยู่กันตรงนี้ ช่วงนาทีวิกฤตที่เราอยู่ ที่เดิมไม่ไหว เพราะถูกรบกวน ทางความรู้สึก เราก็ได้มีโอกาสออกมาตรงนี้ เพราะว่าผู้ใจบุญ มันบุญสัมพันธ์นะคะ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันมีเหตุและปัจจัย ให้เราต้อง ได้มาประพฤติปฏิบัติตรงนี้ อานิสงส์นี้ก็ยกให้น้องนกคุ้มผู้ดูแลตรงนี้ ก็ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของด้วยนะคะ เขาให้เราอยู่ไปเรื่อยๆไม่มีกำหนด เพราะเขาปรารถนาใช้เป็นสถานธรรม นี่ต้นไม้ที่แม่ยกมาด้วย ก็ได้แต่ต้นมาเพราะว่า เอามายากกระถางไม่ได้เอามา เอามาแต่ต้น เดี๋ยวมีโอกาสแม่แข็งแรงขึ้นมาเมื่อไหร่แม่จะขยาย ปลูกให้เขา ไหนบางบางอันก็เหลืองแล้วล่ะ ก็มีต้นไม้ต้น น่าจะเป็นต้นลำไยนะคะ ที่นี่ต้นใหญ่มากเลย นี่รอบๆบ้าน ที่นี่รั้วรอบขอบชิด ปลอดภัย นี่เรามองออกไปหน้าบ้าน ต้นลำไยใหญ่ทีเดียวนะคะ กำลัง มี ผลออกผล แม่เริ่มปลูกมะนาว ต้นมะม่วง ภายในบ้าน อันนี้ห้องครัวค่ะ เสียงหาย ห้องครัวแล้วอันนี้หลังบ้าน เสียงแม่หมดนะคะลูก <coughs> เสียงหมด ทำคลิปให้ลูกชม ดูไปนะลูกนะ เงียบๆ <coughs> เจ้าทาโร่ แม่ปุ๋ยขยันมากเลย แม่ก็พึ่งแม่ปุ๋ยนี่แหละอยู่ที่นี่ ทาโร่ทักทายผู้ชมก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายผู้ชมลูก ทักทายพี่ๆสิ ทักทายพี่ๆหน่อย ให้แม่ปุ๋ยทักทายเพื่อนๆในกลุ่มแม่
สวัสดีค่ะ
คุณรักษาขยันมาก แม่ก็ได้พึ่งแม่ปุ๋ยนี่แหละอยู่ที่นี่ ขยันมากเลย แม่ป่วยก็ได้แม่ปุ๋ยลูบหลัง เวลาอ้วก ค่ะ ก็คงจะนำเสนอลูกๆเพียงคร่าวๆก่อนนะคะ นี่เป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนเรา ก็จัดคร่าวๆก่อนนะคะ ตอนนี้ ห้องทำงานแม่ คอมอะไรอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้จัดเข้าที่เข้าทาง ให้ลูกเห็นคร่าวๆก่อน เตียงลูกๆส่งให้ เราก็แบ่งกัน ที่ปูข้างบนก็เอามาแบ่งให้แม่ปุ๋ยนอนตรงนี้ แม่ปุ๋ยก็ได้ใช้ที่นอนที่ ปูชั้นบนของเตียงนะคะ พอดีเลยขอบคุณมากชลิตและออง ที่ซื้อเตียงให้แม่ ได้ใช้ประโยชน์ที่นี้ ค่ะ อันนี้บรรยากาศข้างนอกนะคะ ให้ชมกัน ก็คงจะลาลูกๆไปเท่านี้ขอให้ลูกมีสติ กับลมหายใจเสมอๆนะคะ สิ่งนั้นเท่านั้นที่จะทำให้เราอิสระจากทุกข์ ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ข้าทาสบริวารทั้งหลาย ไม่มีจีรังยั่งยืนช่วยเราไม่ได้ สิ่งที่ช่วยเราได้คือลมหายใจจ้า จงเจริญงอกงามในธรรมยิ่งๆขึ้นไปนะลูกๆที่รักทั้งหลาย ปิดท้ายด้วยทาโร่ ทาโร่ทักทายพี่ๆก่อน ทาโร่ครับ บอกผมมีความสุขมาก ผมมาอยู่ที่นี่มีความสุขมากครับ พี่ๆทั้งหลาย ผมเขิน ผมเขินที่สุดเลย ฮัลโหลรักทุกคนครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม บ๊ายบาย หูตั้ง บ๊ายบายครับ